โพสต์นะครับว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยคุณมองข้ามคนเก่าไปคนหนึ่งหรือเปล่า
นั่นก็คือ
ดร.สุชาติธาดาธำรงเวช
อ๋อ
เป็นคนซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อพรรคเมื่อตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่ว่าร้อนหนาวประการใดภาวะแหลมคมประการใดมั่นคงจงรักภักดีอยู่กับพรรควันคนนี้ความภักดีต่อพรรคผ่าน อันที่สองคนนี้เนี่ยมีประสบการณ์ผ่านศึกเหนือเสือใต้มากมายและเป็นคนที่ไม่มีศัตรูเป็นคนที่สร้างมิตรนะครับ ไปดูนะครับพรรคฝ่ายค้านพรรครัฐบาลฝ่ายที่ตรงกันข้ามทางการเมืองดร.สุชาติแกเข้าถึงพบหาพูดจาได้หมด และก็เรียกร้องความสามัคคีทั่วทั้งประเทศ แล้วก็มีบทเรียนในการที่จะนำพาประเทศ คนที่มาต่อสู้เรื่องเงินบาทแข็งจนทำให้เศรษฐกิจไทยพินาศย่อยยับวันนี้ที่เป็นตัวเป็นตนจริงๆนะครับคือดร.สุชาติคนเดียวนะครับ
อืม
ดูสิครับและคนอย่างนี้ถูกมองข้ามไปได้ยังไง นี่แหละครับพรรคเพื่อไทยจะฟื้นครับ
ค่ะ อ่า
คือผมนี่ไม่ค่อยมองเหมือนคนอื่นนะครับทำไมถึงผมถึงมองอย่างนั้น
ค่ะ
เพราะคนที่ออกจากพรรคเพื่อไทยวันนี้คือเป็นผู้ที่ทรยศหักหลัง
อืม
การที่พรรคนี่นะครับมีคนทรยศหักหลังออกไปเนี่ยนะครับกับพรรคที่พวกทรยศหักหลังไปสุมหัวกันอยู่เนี่ยพรรคไหนที่จะชิบหายก่อนกัน
อืม
ผมเห็นว่าพรรคที่พวกทรยศหักหลังออกไปเนี่ยพรรคจะบริสุทธิ์ขึ้นจะมีคนดีเข้ามาทำงานมากขึ้นไอ้พวกที่มาเกะกะล่าลานขวางเดือนขวางตะวันเนี่ยก็จะหมดไปนะครับ
เออ อ๋อ อืม
แต่ขณะเดียวกัน เมื่อไอ้มูดกับคูดมันไปอยู่ด้วยกันนะครับมันก็เป็นบ่อเกลอะบ่อซึมเท่านั้นแหละผมไม่เห็นถึงความเจริญเติบโตของพรรคใดก็ตามที่มีพวกทรยศหักหลังไปสุมหัวกันอยู่เลยเห็นแต่ความพินาศฉิบหายอยู่เบื้องหน้าเพราะฉะนั้นผมจึงมองไม่เห็นว่าพรรคเพื่อไทยมันจะตกกระป๋องไปได้ยังไงเพราะพรรคประชาชนเนี่ยนะครับเขาก็ต้องตั้งคำถามนะครับเหมือนที่ผมบอกเนี่ยวันนี้ไปหาเสียงชาวบ้านบอกว่าเธอมาหาเสียงฉันให้ฉันเลือกเป็นรัฐบาลเธอก็ไม่เป็นและฝ่ายค้านเธอก็ไม่เป็นไอ้ฉันเนี่ยไม่อยากเลือกสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำมันเจ็บไว้ละครับ
อืม
และคำถามนี้มันจะก้องกระหึ่มมากขึ้นเรื่อยๆยิ่ง
โอ้
มีปัญหาในบ้านเมืองมากเท่าไหร่นะครับยิ่งนานไปเท่าไหร่เนี่ยพรรคประชาชนก็ต้องแบกคำถามนี้เรื่อยไปคุณต้องเผชิญคำถามนี้เรื่อยไป ส่วนพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขามีปัญหาเดียวว่าเขาจะตั้งตัวได้ทันในเวลาที่เหลืออยู่นี่หรือไม่ผมเชื่อว่าการที่พวก สกปรกโสโครกพวกทรยศหักหลังพวกคนพาลออกจากพรรคไปนี่นะครับพรรคจะบริสุทธิ์มากขึ้น แล้วอย่าไปหมิ่นว่าคุณทักษิณแกอยู่ในคุกนะครับว่าแกจะหาเสียงไม่ได้ แกอยู่ในคุกนะแกหาเสียงทุกวันนะครับเพราะอะไร
อืม
แกเข้าใจอันหนึ่งว่าหนึ่งความนิยมของตัวแกยังมีอยู่มาก และที่จริงทักษิณเนี่ยก็ได้สร้างคุณงามความดีไว้กับบ้านเมืองไม่น้อยนะครับอย่าง30 บาทตอนนี้บัตรตรงบัตรทองนี่แกทั้งนั้นกองทุนหมู่บ้านนี่แกทั้งนั้นและใครกล้าไปรื้อถอนแกได้ และถามว่านอกจากรื้อถอนโครงการนี้ไม่ได้แล้วเนี่ยจะไปรื้อถอนความทรงจำได้ไหมไม่ได้นั่นแกมีผลงานอยู่และคนยังรับลึกถึงอยู่เป็นล้านล้านคนนะครับไม่ใช่น้อย
อืม
แล้วแกติดคุกนี่นะครับตอนนี้เห็นไหมครับกำลังพลิกกระแส นี่หน่วยงานความมั่นคงหน่วยหนึ่งเขาตรวจเขาสำรวจว่าการที่ทักษิณติดคุกเนี่ยคะแนนพรรคเพื่อไทยแย่ลงหรือดีขึ้น นี่ข้อมูลทางฝ่ายความมั่นคงครับมีคะแนนเสียงเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 1-2 ล้านเสียงแล้ว
โอ้โห
เพราะคนไทยนี่มีอัธยาศัยเบี่ยงเบนพฤติกรรมไม่เหมือนคนผู้ทั่วไปนะครับคนไทยนี่มีความเบี่ยงเบนอยู่2ลักษณะหนึ่งถ้าสงสารแล้วเนี่ยอะไรผิดกูก็ว่าดีหมด อุ้มชูช่วยเหลือ แต่ถ้าอะไรหมั่นไส้นะครับกูจะกระทืบลุมกันด่าจนเสียผู้เสียคนเหมือนในกันกำลังโดนอยู่วันเนี้ย นะครับ
อืม
ไทยนี่มีความเบี่ยงเบนในพฤติกรรมอย่างนี้เพราะฉะนั้นเป็นคนไทยถ้าใครทำให้คนสงสารได้เนี่ยคุณจะได้รับการเห็นอกเห็นใจช่วยเหลือแต่ถ้าคุณทำให้เขาหมั่นไส้นะครับเขาจะลุมกันด่าสาปแช่งคุณชิบหายวายวอดเลยและจะได้รับทุกข์ทรมานเป็นอันมากคุณทักษิณแกเข้าใจอันนี้ดีครับแกติดคุกเห็นไหมครับแกเรียบร้อยเห็นไหมครับไม่มีอะไรที่เป็นพิเศษพิเศษอะไรแล้วทำตัวเรียบร้อยอยู่ในระบบในระเบียบทุกอย่างประพฤติตนและตอนนี้เห็นแล้วครับทุกวันคืนเนี่ยคนก็ยังไปกินข้าวอยู่หน้าคุกเนี่ยไปรำลึกถึงแกอยู่และมันก็ส่งผลสะเทือนไปไหมครับอย่างผมเนี่ย
อืม
กับคุณทักษิณเนี่ยจะว่าใกล้ก็ได้ไม่ใกล้ก็ได้ไกลก็ได้โกรธกันบ้างทะเลาะกันบ้างดีกันบ้างนะครับ
ค่ะ
ไปเป็นประธานการแต่งงานภาคใต้เนี่ยเขาเชิญผมเป็นคนพูดนะครับเป็นพวกชาวพรรคคอมมิวนิสต์มาลายา ผมก็ตั้งคำถามแต่กูจะไปพูดอะไรวะเราอยู่กรุงเทพก็อยู่ภาคใต้เนี่ยอ้าวก็ได้เรื่องแล้ว
อืม
พวกนี้นะครับตอนนี้กำลังได้รับความเดือดร้อนอยู่2เรื่อง หนึ่งพวกนี้ประกอบธุรกิจท่องเที่ยว นะครับแต่ถูกมาตรการของกรมการขนส่งทางบกเนี่ย ไปห้ามนักท่องเที่ยวมาเลเซียออกนอกพื้นที่จังหวัดสงขลา มันก็ไปยัง7จังหวัดไม่ได้เมื่อไปไม่ได้เขาก็ค้างคืนไม่ได้เพราะเข้ามาจากมาเลเซียมาถึงหาดใหญ่นะครับมาขี้มาเยี่ยวเสร็จตอนบ่ายกลับเลย
อืม
ประเทศไทยไม่ได้อะไรเลย แต่ถ้าปล่อยให้ไป7จังหวัดเหมือนที่เคยเกิดขึ้นก่อนที่จะมีไวรัสโควิด
อืม
-19 นะครับพวกนี้มาก็ไป กระจายไปยัง7จังหวัดนะครับก็ไปพักผ่อนไปใช้จ่ายเงินทองไปกินเหล้าเมายาสนุกสนานจ่ายเงิน2วัน1คืนเนี่ย เป็นรายได้ของภาคใต้นะครับ 450,000 35,000 ล้านต่อปีตอนนี้เหลืออยู่แค่ 50,000 ล้านต่อปีเงินที่หายไป
อืม
400,000 ล้านบาทต่อปีเนี่ยพี่น้องภาคใต้ของผมเนี่ยเขาได้รับความเดือดร้อนไหมได้รับความเดือดร้อนและมีใครช่วยเขาบ้างไหมไม่มีครับวันนี้ไม่มีนี่ผมต้องไปพูดเรื่องนี้เรื่องหนึ่ง
อืม
เรื่องที่สองคนพวกนี้นะครับ เดิมก็เป็นคนมาเลเซียแต่เป็นคนเชื้อสายจีน และมาถอยมาตั้งหลักอยู่ในดินแดนประเทศไทยทำสงครามกับมาเลเซีย ในปี 2526 พลเอกเปรมให้พลเอกชลิตไปทำสนธิสัญญาสงบศึก3ฝ่าย ระหว่างรัฐบาลไทยรัฐบาลมาเลเซียและพรรคคอมมิวนิสต์มาลายายุติสงคราม30 ปีนาทีหนึ่ง ก็ตก
ค่ะ
โดยรัฐบาลไทยจะยอมรับให้คนพวกนี้ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับประมาณสัก 2,000 กว่าคนนะครับ คือกรมรบที่8ที่10และที่12ในจังหวัดสงขลายะลาและนราธิวาสเนี่ยรับให้อยู่ในประเทศไทยรับให้และจะให้สัญชาติไทย เมื่อรับเข้ามาแล้วนะครับรัฐบาลก็ไปจัดที่ทำกินให้กองทัพภาคที่4เนี่ยไปเช่าที่ดินจากกรมป่าไม้ มาจัดเป็นที่ทำกินให้พวกนี้คนละ100 ไร่บ้าง50 ไร่บ้างไอ้พวกนี้เป็นคนขยันทำมาหากิน มาได้รับกองทัพภาค4เอาที่มาให้เช่าต่อนะครับก็ได้ปลูกโรงแรมบ้างปลูกรีสอร์ทบ้าง เลี้ยงไก่เบตงบ้างทำอาหารกินขายบ้างเลี้ยงปลาไหลญี่ปุ่นส่งออกบ้าง พืชปลูกพืชเมืองหนาวบ้างทำสารพัดก็ร่ำรวยขึ้นสิครับ แป๊บเดียวผ่านไป30 ปี30 ปีพอสัญญาเช่าหมดกรมป่าไม้ก็จะเอาที่คืนสิครับ และกองทัพภาค 4ก็ไม่ยอมไปทำสัญญาเช่าต่อ เมื่อไม่คืนก็หาพวกนี้บุกรุกป่าสงวนแห่งชาติต้องมีโทษจำคุก5 ปี แล้วจะไปรื้อถอนบ้านเรือนเขาเนี่ยไอ้พวกนี้เขาถือว่ารัฐบาลไทย คุณมีหน้าที่ตามสนธิสัญญาสงบศึกคุณจัดให้ผมไม่เรียบร้อยแล้วคุณจะมาหาว่าผมบุกรุก ป่าไม้สงวนแห่งชาติยังไงผมไม่ยอมให้มารื้อถ้าเข้ามาก็จับปืนยิงกัน ทีนี้พอเรื่องนี้มันดังอื้อฉาวไปนะครับไอ้พวกผู้ก่อความไม่สงบสิครับบอกเฮ้ยลูกพี่หากินไปเถอะเอาเงินมาช่วยผมดีกว่าพี่ไม่ต้องไปยิงก็หรอกเอาเงินให้ผมเนี่ยผมดักซุ่มยิงมันเองเจ้าหน้าที่เข้ามาเนี่ยผมซุ่มยิงมันผมวางกับระเบิดเองมันตายหาหมดละ มันก็ทำกันอย่างนี้แล้วอย่างนี้บ้านเมืองได้อะไรขึ้นมาครับแล้ววันนี้จะไปหาว่าเขาบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติเนี่ยตอนนี้กำลังมีกฎหมายนิรโทษกรรมผมก็พยายามผลักดันว่าไหนๆจะนิรโทษกรรมแล้วนะครับก็เขาเนี่ยอยู่ด้วยดีมา30
อืม
ปีแล้วพอครบสัญญาจะหาว่าเขาบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติได้ยังไง เป็นหน้าที่เราต่างหากแล้วครับที่ต้องจัดให้เขา
อืม
ที่ดินให้เขาได้อยู่ได้สิทธิการเช่าให้เขาได้ทำมาหากินให้มันเจริญรุ่งเรืองพื้นที่นั้นไม่มีพวกนี้นะมีแต่ใครครับมีแต่ผู้ก่อความไม่สงบมันดีนักหรือ เนี่ยผมก็เอาเรื่องนี้ไปพูดเรื่องที่สองเรื่องที่สามนะครับพวกนี้เมื่อเข้ามาอยู่ในเมืองไทยแล้วเนี่ยรัฐบาลตกลงจะให้สัญชาติไทยแก่เขา
อืม
นี่พลเอกเปรมท่านวางมือทางการเมืองไปก่อนยังให้สัญชาติไทยไม่เสร็จพลเอกชลิตก็อยู่ๆก็มาวางมือทางการเมืองไปเลือกตั้งเสียไอ้ภารกิจก็ค้างอยู่ ก็มาฝากภาระนี้ไว้กับสมาคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยจีนให้ช่วยประสานงานรัฐบาลต่อมาเพื่อให้พวกนี้ได้สัญชาติไทย ไอ้ผมก็เป็นเลขาธิการสมาคมก็รับภาระติดต่อมาเรื่อยๆนะครับก็ไม่มีใครทำให้นะครับ จนมาถึงปี 2545 นายทักษิณเป็นนายกไอ้ผมนี่ก็รู้จักกันดีครับเพราะว่าแกก็เคยใช้บริการสำนักงานกฎหมายเนี่ย ผมก็ไปหาแกจับเข่าคุยแล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ทักษิณว่าไงรู้ไหมครับ
ว่าไงคะ
บอกว่า เมื่อเป็นสนธิสัญญารัฐบาลทำกันมาแล้วเนี่ยนะครับ แม้ผมไม่ได้เป็นรัฐบาลนั้นนะแต่ผมต้องเคารพสัจจะวาจาของรัฐบาลของพระเจ้าอยู่หัวผมจะทำให้ แกก็เลยอนุมัติกรุ๊ปเลยครับ 2,000 กว่าคนได้สัญชาติไทยหมด วันนี้พี่น้องชาวพรรคคอมมิวนิสต์มาลายาในจังหวัดยะลาสงขลา นราธิวาสนะครับ ที่ได้สัญชาติไทยเนี่ยเพราะนายทักษิณ เนี่ยตอนนี้แกติดคุกอยู่ผมไม่มีเหตุต้องไปเอาใจอะไรแกเราแต่ผมจะพูด3เรื่องนี้ ในวันที่ผมจะไปเป็นประธานงานแต่งงานเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
นี่คือคุณทักษิณ แกเป็นคนอย่างนี้นะครับจะว่าดีว่าชั่วก็อีกว่าไปเถอะตามที่ตามถนัดของคนนะแต่นี่ก็คือความ
ค่ะ
ผมไม่มีเหตุต้องเอาใจแกอยู่ในคุกจะไปเอาใจแกทำเรื่องอะไรนะครับก็พูดความจริงเนี่ยนี่คือสิ่งที่มันบังเกิดขึ้นแล้ว
อือฮึ
แล้วจะมีนักการเมืองคนไหนที่กล้าทำกล้าเสี่ยงแบบแกมั่ง การอนุมัติสัญชาติไทยคนเป็นพันๆคนนะครับในประวัติศาสตร์มีใครกล้าอนุมัติมั่งมีนายทักษิณคนเดียวนี่แหละครับ เพราะถือว่าเป็นพันธะ ที่รัฐบาลไทยทำสนธิสัญญาไว้แม้แกไม่ได้เป็นรัฐบาลนั้นแต่ต้องรักษาเกียรติของรัฐบาลของพระเจ้าอยู่หัวแกก็ทำให้นะครับแล้วก็รวดเร็วผมนี่แหละครับเป็นคนเดินเรื่องมาตลอด แล้วปกติผมก็ไม่อยากจะไปขอร้องนักการเมืองหรอกครับแต่เรื่องนี้มันจำเป็นเพราะเห็นว่าถ้ามันช้าไปเนี่ยไอ้พวกนั้นก็แก่กันไปเรื่อยๆบางคนตายแล้วนะครับบางคนป่วยก็สั่งลูกไว้เลยว่าถ้าพ่อตายก่อนนะครับได้สัญชาติไทยมาเอาสำเนาไปเผาหน้าวงซุยเลย
อืม
เนี่ย
อืม
นายคนนี้เป็นผู้บัญชาการกรมรบที่10ที่12นะครับชื่อนายจางจงหมิงเป็นผู้บัญชาการกรมรบที่10แกตายก่อนลูกก็ต้องเอาใบสัญชาติไทยไปเผาหน้าวงซุยตามคำสั่งเสียนี่เห็นไหมครับเขารักประเทศไทย ตายในเมืองไทยเขาบอกเขาเป็นคนจีน เมืองจีนไม่ต้อนรับเขาเขาอยู่ในมาเลเซียก็อยู่ไม่ได้ประเทศไทยไม่ใช่ถิ่นเกิดเขาแต่ต้อนรับให้เขาอยู่ให้สัญชาติเขาเนี่ยเป็นดินแดนที่มีพระคุณต่อพวกเขาตอนนี้พวกเขาเป็นคนไทยหมดครับจงรักภักดีอย่างดีอย่างยิ่งเลยครับไม่แพ้ใครหรอกครับแต่เรากำลังจะไปบังคับให้เขาจับปืนมาสู้อีกครั้งหนึ่งแล้วมันจะดีตรงไหนครับ
อืม